สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสร้างโต๊ะร้านอาหารนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่วาระการขายใหม่นะครับทำการเปิดวาระการขายครับ ครับผมตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีโต๊ะเดียวนะครับวิธีการสร้างนะครับจะเป็นรูปปากกาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะสำเนาโต๊ะ A นะครับเราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Copy ได้เลยครับเขาจะเรียงลำดับให้เองนะครับ เป็น A2 อย่างเงี้ยครับ กดสำเนาอีกนะครับ ก็เป็น A3 นะครับ กดสำเนาอีกนะครับ ก็จะเป็น A4 นะครับ ถ้าเราต้องการโต๊ะนะครับที่เป็นโต๊ะกลมนะครับ เราสามารถกดบวกตรงนี้เพิ่มได้ครับ เพิ่มนะครับ จะเป็น A5 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ขยายมานะครับ ใส่เป็นตัวกลมตรงนี้ครับนะครับ เราก็ใส่ ทำเป็น ลักษณะโต๊ะกลมยาวอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราต้องการที่จะใส่แขกในโต๊ะนะครับ ว่าโต๊ะนี้นั่งได้กี่คนนะครับ เราก็สามารถเลือกตรงรูป คนตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ใส่จำนวนแขกได้เลยครับเช่นโต๊ะนี้ได้ 10 คนนะครับ ผมก็กดตกลงนะครับ โต๊ะ A1 นะครับ ได้ 4 คนนะครับ ก็จะขึ้นตามจำนวนที่เราตั้งนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อโต๊ะนะครับ เราก็สามารถนะครับ กดตรงตัว A นี้ได้เลยครับ เป็นการเปลี่ยนชื่อโต๊ะนะครับเช่น จะเพิ่มคำว่าโต๊ะเข้าไปด้วย ครับ ก็จะเป็นนะครับโต๊ะ A1 นะครับ พอเราทำเสร็จนะครับ ก็ให้กดรูปปากกาอีกครั้งนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างโต๊ะนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปขายโต๊ะนั้นนะครับ นั้นๆได้เลยนะครับ